แบบประเมินและแบบสรุปผลการปฏิบัติงาน ไตรมาส 3-4 ประจำปี 2567 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 พนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งบรรณารักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ตัวชี้วัดที่ 1 จัดชั้นหนังสือให้สะอาดสวยงาม และจัดหนังสือเข้าชั้นเป็นหมวดหมู่ นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดหนังสือขึ้นชั้นให้บริการแก่ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชน โดยจัดเรียงตามระบบทศนิยมดิวอี้ และหมวดนวนิยายเรียงจากตัวอักษร ทำความสะอาดชั้นหนังสือ เพื่อความสะอาดเรียบร้อยและสะดวกของผู้เข้าใช้บริการห้องสมุด ตัวชี้วัดที่ 2 จัดมุมให้บริการภายในห้องสมุด ตามที่สำนักงานกศน.มีแนวคิดในการปรับเปลี่ยนการให้บริการห้องสมุดประชาชน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในลักษณะศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ภายใต้นโยบายในการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการพัฒนากศน.ตำบลให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ข้อ 1 ในการจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้ลูกแต้นกศน.ใน 5 ภูมิภาคเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space และกำหนดให้ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space มีพื้นที่บริการเรียนรู้ร่วมกันตามความสนใจ และความต้องการของผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยทุกช่วงวัย ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดบริการสื่อที่หลากหลาย นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดบริการสื่อที่หลากหลายให้บริการแก่ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชน โดยมีสื่อดังนี้ หนังสือ วารสาร นิตยสาร แอปพลิเคชัน หนังสือพิมพ์และอื่นๆอีกมากมาย ตัวชี้วัดที่ 4 การตกแต่งอาคารสถานที่ทั้งในและนอกอาคาร นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดการตกแต่งอาคารสถานที่ทั้งในและนอกอาคารห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอพระพุทธบาท จัดตกแต่งภายในอาคารให้มีความสวยงาม จัดให้มีบริเวณพักผ่อนสำหรับผู้ใช้บริการ จัดตกแต่งบริเวณรอบอาคารห้องสมุดให้สะอาดสวยงามร่มรื่นและปลอดภัย จัดให้มีป้ายประชาสัมพันธ์ กิจกรรมห้องสมุดประชาชน มีโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้ผู้ใช้บริการอย่างพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบและทันสมัย นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดการพัฒนาข้อมูลสารสนเทศ อย่างเป็นระบบและทันสมัย มีการจัดการข้อมูลสารสนเทศของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอพระพุทธบาท มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของห้องสมุดเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศของท้องถิ่นเช่น อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ข้อมูลสารสนเทศของหน่วยงานกศน.ทั้งระดับอำเภอและจังหวัด ตัวชี้วัดที่ 6 การให้บริการการใช้ห้องสมุดประชาชน นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดให้มีสื่ออำนวยความสะดวกที่ให้ผู้ใช้บริการสืบค้นด้วยตนเอง เช่นโปรแกรม PLS มีการหมุนเวียนสื่อจากห้องสมุดประชาชนสู่กศน.ตำบลหรือบ้านหนังสือชุมชน มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านดำเนินการหมุนเวียนหนังสือสู่บ้านหนังสือชุมชน มีการรับบริจาคหนังสือ บรรณสัญจร และการให้บริการร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 7 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ 8 กันยายน 2567 และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านระบบออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ 8 การพัฒนาเว็บไซต์ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ ของห้องสมุดประชาชนสวยงามเป็นปัจจุบัน มีการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดการพัฒนาเว็บไซต์ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชนสวยงามเป็นปัจจุบัน และมีการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ 9 การบริหารการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ ได้จัดการบริหารการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย มีการรายงานผล การดำเนินงานต่อกศน.อำเภอกศน.จังหวัดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อบริการสมาชิกการแนะนำหนังสือใหม่ และจัดซ่อมแซมหนังสือที่ชำรุด ตัวชี้วัดที่ 10 การบริหารการดำเนินงานผู้ใช้บริการสมาชิกผู้ยืม นางสาวธนพรสุริวงศ์ตำแหน่งบรรณารักษ์ได้จัดการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ การพัฒนาห้องสมุดไม่ใช่แค่การปรับปรุงสถานที่ แต่คือการเปิดประตูสู่ความรู้และโอกาสใหม่ๆ ให้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กที่เริ่มต้นเรียนรู้โลก หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ยังคงค้นหาความรู้อย่างไม่สิ้นสุด Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต